เฮ้ยมั่นใจหน่อย เล่นกับพวง นะพร้อมแล้วอ่ะถ้าพร้อมเป็นแบบไหน อืมนะถ้าพร้อมเป็นแบบไหน พร้อมมัน สิบห้าแต้มยัง อืม ขยับตัวตำแหน่งตัวเอง ระวังไงมันเอเอิญอ่ะจีจ้าระวังเนี่ยนะ นินจากับเย็บแพรว นะตั้งไปตั้งตรงๆไว้ก่อนแกคนเดียว อ่าย่อไว้ อืม เล่นให้มันสนุกอ่ะเล่นจะกดดันเจ้าของ ขอให้มั่นใจ อืม จับเปิดตั้งไว้ คนเดียวจีจ้าแก้ไป เตรียมรับแพรว ทัน มือก็มีอยู่แต่จับแต่สองมือเออ เราจะแพ้เรื่องความเก่านี่แหละออกการยืนถูกตำแหน่งดู ก็ให้ดูว่าตำแหน่งอ่ะเธอไม่พร้อมเลยเห็นไหม ก็รู้ว่าเพื่อนเธออยู่ แบ่งกึ่งกลางให้มันถูกเขาจี้เธอแน่ ขยับมาตรงนี้มีจีจ้าอยู่อ่ะ เขาให้มั่นใจอ่ะเออ บอกน้องเลยนุ่นเออ เพราะประสบการณ์เราสู้เขาไม่ได้ความนิ่ง ทักแล้วล่ะระวังแหละเออ มีนาเข้าตำแหน่งเลย อ่าเปิดง่ายๆลงไว้ปล่อยนั่นแหละ
คนเดียวคนเดียวไปไปข้างหน้าน่ะ
จีจ้า เตรียมพร้อมเลยอ่ะเขาจะตั้งใจ จับ กล้าขึ้นมา จับง่ายๆตั้งไว้จีจ้าเล่นเลยผลักไปแก้ก็ง่ายก่อนอืมแก้ง่ายก่อนลูกมันยากแก้ง่ายก่อน เอ้ยอยู่กับสมาธิกับเกมมั่นใจรับเล่นได้อ่ะ เปิด นั่นแหละ มีนายตั้งอ่ะมีหน้าหันมาหาเพื่อนเลยงั้นเขาไม่รู้ ชัวร์ๆเคาะให้มั่นใจ ออกัส อืมนั่นแหละพร้อมนั่นแหละเออ พร้อมเลยครับมีนาดูอยู่กับเกม อืมกล้าเล่นเลยเออ เด่นเด่น เฮ้ยเล่นอย่ากดดันตัวเองเล่นให้มันตัวเองทำได้อ่ะ เล่นกดดันตัวเองอ่ะมันจะเสียอารมณ์อ่ะ อืม ไอ้แพรวแหละ กล้าผลักเลยเออกล้าเล่นกล้าผลักอ่ะเออ ให้มั่นใจหน่อยเล่นอ่ะ ออกการเคาะให้มั่นใจน้ำหนักดูการตีอ่ะ ถอยมีกี่จ้า ลงมาอีกข้างหน้ามีอยู่ออกการลงมาข้างหลังกันเยอะแยะดูเช็คดูแล้วลูกออกจะได้เช็คดูน้ำหนัก แพรวมันใจแพรว ไล่ทานอยู่ ตั้งไหม เอา จับง่ายๆจีจ้าเตรียม เล่น เอาย่อรับบิว เปิดใหม่จีจ้า กล้าเล่นจีจ้าผลักก็ได้ อืม